สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับคุณครูแตงโมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ Proportion เนาะ ซึ่ง Proportion เนี่ยภาษาไทยนะคะ แปลว่าสัดส่วนนั่นเอง แล้วสัดส่วนนี้นะคะมีความสำคัญอะไรยังไงที่เราจะนำมาใช้ในงานศิลปะได้ แล้วทำไมเราถึงจะต้องใช้สัดส่วนมาใช้ในงานศิลปะด้วยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเราเองนะคะก็จะเห็นได้ชัดในตอนที่เราเรียนลงไปลึกๆนี่แหละ จริงๆแล้วในเรื่องของสัดส่วนหรือ Proportion นี้นะคะ มีความสอดคล้องกันกับเรื่องของความสมดุลที่เราเรียนกันไปในสัปดาห์ที่แล้วด้วย จริงๆแล้วเนี่ยความหมายของคำว่าสมดุลกับความหมายของคำว่าสัดส่วนเนี่ยมันสอดคล้องกันอยู่ ซึ่งไม่ได้ต่างกันมากนักเลยนะคะ แต่ในความสมดุลนะคะ เป็นเรื่องของการแบ่งซ้ายและขวาบนและล่างใช่ไหมคะ ที่จะเห็นถึงความสมดุลในภาพว่ามีน้ำหนักเท่าๆกันไหม มีแสงเงาเท่าๆกันไหม มีวัตถุดูเท่าๆกันไหม ถ้าไม่เท่าล่ะ เราจะทำยังไงให้ภาพสวยงามเนาะ และในวันนี้นะคะ ในส่วนของ การที่เราจะมานำใช้ ว่าถ้าภาพภาพหนึ่งนะคะ มีน้ำหนักหนักมาทางใดทางหนึ่งเลยเนี่ย เราจะสามารถจัดการกับภาพภาพนั้นยังไงได้บ้างนะคะ ซึ่งใน Proportion หรือสัดส่วนนี้ก็จะมีการแก้ปัญหาของภาพภาพนั้นให้เราได้ดูกันด้วยเนาะ ไปดูกันเลย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันทั้งหมด สาม อย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความหมายของสัดส่วนเนาะ อันที่สองก็คือสัดส่วนทองคำนะคะ และอย่างที่สามก็คือการที่เรานำสัดส่วนนะคะ ไปใช้ประโยชน์เกี่ยวกับงานศิลปะเราทำยังไงได้บ้าง อ่ะ เราไปดูเรื่องความหมาย กันก่อนเลย ความหมายนะคะ สัดส่วนเนี่ย เป็นการจัดวางที่เหมาะสมนะคะ โดยมีความสัมพันธ์กันทั้งด้านยาว ด้านกว้าง แล้วก็ด้านลึกเลยนะคะ การที่ทำให้ทัศนธาตุนะคะ เกิดความสัมพันธ์กับพื้นที่ทั้งหมดในภาพเนี่ย จะทำให้ภาพภาพนั้นมีลักษณะที่มีสัดส่วนที่น่าสนใจเนาะ อ่า เราลองสังเกตสิ่งรอบๆตัวเราดูก่อน สิ่งรอบๆตัวเรานะคะ จริงๆแล้วเรื่องง่ายๆเลยที่เราใกล้ตัวเรามากที่สุดสัดส่วนก็คือสัดส่วนของร่างกายเรานั่นเองนะคะ นักเรียนเลยสังเกตไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมมือเรานะคะ ถึงมีลักษณะแบบนี้ ขาเรามีลักษณะแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ย การออกแบบร่างกายมนุษย์เนี่ย เป็นเรื่องของธรรมชาติก็จริง แต่ว่าเป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการทำสัดส่วนให้เหมาะสมได้ด้วย และสัดส่วนของร่างกายเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็สอดคล้องไปในเรื่องของการออกแบบอย่างอื่นตามมาด้วยเหมือนกัน เราลองดูจากการที่เรายกแขนขึ้นนะคะ ปลายนิ้วมือจนถึง กลางสะดือของเรานะคะ อันนี้เนี่ยก็ถือเป็นสัดส่วนครึ่งกลางของกลางลำตัวเราเลยนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ปลายนิ้วมือของเรานะคะ มาถึงข้อศอก หรือช่วงข้อศอกมาถึงหัวไหล่นะคะ อันนี้ก็เป็นการแบ่งสัดส่วนในแขนแขนหนึ่งของเราเหมือนกันเนาะ อย่างในส่วนของขาเรานะคะ จากเท้าจนถึงหัวเข่าแล้วมาถึงสะโพกเนี่ย ก็เป็นการแบ่งสัดส่วนในช่วงส่วนขาเหมือนกันนะคะ และทั้งนี้เนี่ยสัดส่วนพวกนี้ในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยสามารถเทียบเคียงไปกับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราได้ด้วยนะคะ เช่นสมมุตินักเรียนจะนั่งเก้าอี้ตัวนึงเนี่ย หรือนอนบนที่นอนนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า เอ๊ะ ทำไมฉันนั่งลงไปแล้วมันพอดีจังเลย ขาไม่ลอยนะคะ เตียงไม่ลอย อ่า หมายถึงว่าขาไม่ลอยจากพื้นนะคะ วางพอดีกับพื้นเลย เวลาเราจะขึ้นเตียงนอนเราก็ขึ้นได้อย่างพอดีเลยนะคะ อันนี้เนี่ยนอนแล้วก็นอนไม่เลยนะคะ หมายถึงว่าหัวกับเท้าเราอยู่ในขนาดที่พอดี ก็เป็นเพราะว่าเรื่องของการออกแบบเนี่ย เราก็อาศัยในร่างกายมนุษย์ของเรานะคะ เป็นตัววัดขนาดนะคะ ทำให้เกิดสัดส่วนในเฟอร์นิเจอร์ในสภาพแวดล้อมของเราให้พอดีกับชีวิตมนุษย์เรานี่แหละค่ะ ทีนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องนั้นนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของสัดส่วนในเรื่องของอ่าดอกไม้เอ่ย เรื่องของใบหน้าของเราเอ่ย เรื่องของงานศิลปะหรือสถาปัตยกรรมที่ดังๆเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อย่างอันนี้นะคะ คุณแตงโมนะคะ ก็เอามาให้ดูว่าที่ครูพูดให้ฟังเมื่อกี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เห็นอยู่รอบๆตัวเราเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เอ่ย ก้นหอยเอ่ย แม้แต่ใบหูของเราหรือกำหมัดของเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มีลักษณะที่มีความสมดุล มีความมีได้สัดส่วนที่เหมาะสมนั่นเองเนาะ อย่างอันนี้เป็นเรื่องของสถาปัตยกรรม อ่า ถ้าใครจำได้นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วครูแตงโมเอาหอไอเฟลมาให้ดูใช่ไหม หอไอเฟลนะคะ เราเห็นการจัดวางแบ่งครึ่งกลางเลย ตึ้ง ซ้ายและขวาเท่าๆกัน บนและล่างดูเท่ากัน และในขณะเดียวกัน การแบ่งสัดส่วน proportion นี้นะคะ หอไอเฟลก็มีลักษณะการที่แบ่งด้วยก้นหอยอันนี้เนี่ย ก็มีลักษณะสมดุลกันด้วยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งภาพอีกสองอย่างนี้นะคะ สถาปัตยกรรมอย่างทัชมาฮาลนะคะ อันนี้เนี่ยก็มีลักษณะมีความสมดุลในภาพภาพหนึ่งเหมือนกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยกรีกเลยนะคะ ก็มีการใช้ความสมดุลนี้เกิดขึ้นแน่นอน แสดงว่าพอจะเดาได้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็นผู้คิดค้นนะคะอ่าเรามาดูกันว่าไอ้ก้อนกลมๆก้อนหอยอันนั้นนะคะ ที่ครูแตงโมให้ดูเส้นที่มันเหมือนเส้นโค้งๆอันนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเขาเรียกกันว่าอะไร เขาเรียกกันว่าสัดส่วนทองคำจ้า ในของสัดส่วนทองคำนี้นะคะ เป็นเหมือนขีดลายบางๆ เหมือนตอนที่ครูแตงโมนะคะ พูดถึงเรื่องของความสมดุล ก็จะมีการใช้ขีดลายเนาะตรงนี้ด้วย และในวันนี้นะคะ ขีดลายในส่วนของทองคำเนี้ยก็มีความสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกัน ภาษาอังกฤษเรียกว่า golden นะคะ ซึ่งการแบ่งสัดส่วนตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า golden section ศิลปินหรือนักออกแบบศิลปะทั่วๆไปนะคะ นิยมใช้กันมากๆเลย เพราะว่าสัดส่วนทองคำเนี่ยจะทำให้ภาพนั้นสวย ทำให้รูปนั้นสวยงามขึ้น และก็รวมถึงสถาปัตยกรรมมีความสมดุลด้วยนะคะ อ่ะ อย่างคนนี้นะคะ คือใครเอ่ย คือลีโอนาร์โดนะคะ ซึ่งลีโอนาร์โดเนี่ยเป็นนักคำนวณทางวิทยทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้คิดค้นเรื่องของสัดส่วนทองคำออกมา ไม่ได้เพียงแค่เป็นเรื่องของก้นหอยที่นักเรียนเห็นนะคะ แต่ก็ แต่ก็จะมีในเรื่องของสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนั้นด้วย อ่า เรามาดูกันว่าสเกลของ Golden Section นะคะเป็นยังไง ซึ่งสเกลของ Golden Section นะคะ มีการแบ่งอัตราส่วนเป็น หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหก นะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าวงกลมแต่ละลูกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีแดง สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า หรือสีอื่นๆที่อยู่ในภาพภาพนี้นะคะ จะมีเส้นที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ด้วย ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าการแบ่งสัดส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ถ้าเกิดเราแบ่งในสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ ก็จะได้ golden section ในการหาความสมดุลในภาพด้วย อ่า เรามาดูกันนะคะว่ากฎของการทำสัดส่วนทองคำเนี่ยมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วมีอยู่สองข้อเองง่ายๆนะคะ อย่างแรกก็คือเราต้องหากฎสามส่วนของภาพก่อน กฎสามส่วนของภาพนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าเป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะ เป็นการตีเส้นเท่าๆกันในภาพภาพหนึ่งนะ อ่ะ เห็นด้านซ้ายตรงกลางแล้วก็ด้านขวานะคะ สามส่วนนี้มีความเท่าๆกันจึงได้ชื่อว่ากฎสามส่วนนะ แล้วก็จะแบ่งด้านบนตรงกลางแล้วก็ด้านล่างนะคะ สามส่วนนี้เนี่ยจะพบจุดตัดทั้งหมด สี่ จุดตัด เป็นวงกลมๆเล็กๆสีน้ำเงินนะคะ อ่า วงกลมๆเล็กๆสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ หากเรามีการวางพระเอกของภาพหรือประธานของภาพนะคะ อยู่ที่จุดใดก็ตามหนึ่งจุดเนี่ย จะพบได้เลยว่าจุดของภาพนั้นนะคะ จุดเด่นของภาพนั้นจะอยู่บริเวณนั้นนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะ กฎสัดส่วนทองคำเส้นสีแดงๆเนี่ย ก็มีการขดก้นหอยนะคะ มาคล้องอยู่ตรงจุดเดียวเลยก็คือจุดที่สี่นะคะ ของกฎสามส่วน ทำให้ภาพภาพนี้นะคะ จะมีลักษณะมีจุดเด่นอยู่ตรงบริเวณนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะว่าครูแตงโมมีตัวอย่างยังไงบ้าง อ่า อย่างในภาพภาพนี้นะคะ ด้านซ้ายก็จะเห็นได้เลยว่ามีการใช้เส้นก้นหอย แล้วก็มีการใช้กฎสามส่วนด้วยนะคะ พอมาเป็นด้านขวาเราจะเห็นได้เลยว่ามีการใช้งานในการถ่ายภาพยังไงบ้าง เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เขานิยมใช้เป็นเส้นกฎสามส่วน หรือเส้นกรีดลายทั้งแนวตั้งและแนวนอนเนาะ เราจะพบว่าพระเอกของภาพนะคะ อยู่บริเวณนี้นะ อย่างภาพภาพแรกนะคะ เราจะเห็นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ ที่ครูแตงโมเอามาให้ดูตั้งแต่ครั้งที่แล้วและ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์อันนี้นะคะ เป็น background ด้านหลังเนาะ ที่ทำให้ตัวพระเอกของภาพก็คือ อ่าคู่บ่าวสาวนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าตรงนั้นนะคะ กลายเป็นจุดสนใจของภาพ และในขณะเดียวกันภาพที่สองนะคะ เราก็จะเห็น จุดสนใจของภาพอยู่ที่บริเวณแกนหนึ่งแกนของกฎสามส่วนนะคะ ก็คือเป็นผู้ชายกับผู้หญิงยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าเนาะ อันที่สามนะคะ เป็นหอไอเฟลเหมือนกัน ซึ่งอันนี้นะคะก็จะอิงเส้นกฎสามส่วนนะคะ ด้านขวา เอาไว้ แต่ว่าทำให้ภาพโดดเด่นได้โดยการใช้สี ซึ่งสีเหลืองและสีน้ำเงินเนี่ยค่อนข้างจะดูเป็นเหมือนสีคู่ตรงข้ามนะคะ แต่จริงๆแล้วสีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วง แต่เราก็จะเห็นได้ชัดว่าก้อนเมฆม่วงๆตรงนั้นนะคะ background ด้านหลังบนท้องฟ้าเนี่ย เป็นตัวผลักทำให้หอไอเฟลสีเหลืองๆทองๆอันนี้นะคะ โดดเด่นขึ้นมาได้ด้วย และในขณะเดียวกันภาพสุดท้ายด้านล่างอันนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าการแบ่ง กฎสามส่วนนะคะ แบ่งเป็นหนึ่ง สอง สามแนวนอนเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าหนึ่งกับสองด้านบนนะคะ เป็นท้องฟ้า และอันที่สามนะคะ เป็นพื้นดิน แต่ กลายเป็นว่าภาพภาพนี้ดูมีน้ำหนักเท่าๆกัน ก็เพราะว่าในส่วนที่สองนะคะ มีการแบ่งท้องฟ้าและพื้นดินนะคะ โดยใช้โทนสีเท่าๆกันเนาะ ทำให้ภาพภาพนี้เกิดสัดส่วนที่เหมาะสมได้ อ่ะ หรืออย่างภาพภาพนี้นะคะ ในภาพภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีบุคคลหนึ่งบุคคลนะคะ อยู่ในภาพ กลายเป็นบุคคลนั้นนะคะ เป็นจุดสนใจของภาพเลย ทำไมเราไม่ขยับไปซ้ายหน่อยล่ะ ทำไมเราไม่ขยับมาขวาหน่อยล่ะ เป็นเพราะว่า จากสัดส่วนของกฎทองคำนะคะ กำหนดมาว่าถ้าเกิดวัตถุนั้นนะคะ อยู่บริเวณที่เล็กที่สุดของก้นหอยนะคะ ก็จะทำให้ภาพภาพนั้นนะคะ มีลักษณะ โดดเด่นแล้วก็มีจุดสนใจดึงเข้าไปลึกที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ แต่การนำสายตาของภาพภาพนี้นะคะ ก็คือการใช้เส้นทางในการเดินเข้าไปนั่นเอง อย่างภาพภาพนี้นะคะ สองภาพนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าหนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งใช่ไหมคะ ตัวพระเอกของภาพนางเอกของภาพ แต่เราก็จะยังคงเห็นถึงลักษณะของความได้สัดส่วนขององค์ประกอบภาพเหมือนกันเนาะ อ่า เรามาดูการใช้ประโยชน์อันสุดท้ายแล้วนะคะ ประโยชน์ของการนำสัดส่วนนะคะ ไปใช้ในงานศิลปะนะคะ สัดส่วนที่เราไปใช้ในงานศิลปะได้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะหมุนทางซ้ายทางขวาหรือบิดไปทางไหนกับด้านซ้ายด้านขวาหมุนไปด้านบนหมุนไปด้านข้างนะคะยืดเข้ายืดออกยังไงก็ตามเส้นกิจลายตัวนี้นะคะก็ยังคงทำหน้าที่ เพื่อที่จะมาเอื้อให้กับนักออกแบบหรือศิลปินนะคะใช้ได้อย่างให้เกิดองค์ประกอบที่สมบูรณ์ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ อ่ะ เรามาดูภาพอันนี้นะคะ เป็นภาพในอดีตตั้งแต่สมัยยุคเรเนซองส์แล้วนะคะ ซึ่งศิลปะอันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าตัวเอกของภาพนะคะ อยู่ตรงกลางของภาพแน่นอน แต่เราจะลองมาถอดดูนะคะว่าเขาใช้ golden section นะคะ ในการจัดการกับภาพภาพนี้ยังไงนะ ด้านซ้ายมี golden section ของ ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ บิดมานะ แล้วก็ด้านขวามีการใช้ golden section ที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยื่นผ้าไปคลุมวีนัสนะคะ ภาพนี้ชื่อกำเนิดวีนัสเนาะ เราจะเห็นได้เลยว่าองค์ประกอบโดยรวมของภาพเนี่ยมีน้ำหนักซ้ายขวาเท่าๆกัน แต่ก็มีการจัดวางองค์ประกอบที่ได้สัดส่วนสมดุลด้วยนะคะ อ่ะ ภาพนี้เป็น ห้องเรียนแห่งกรุงเอเธนนะคะ ซึ่งภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า มีกลุ่มคนนะคะอยู่ด้านล่างเยอะมาก แล้วก็มีโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นแนวเส้นแกนโค้งอยู่ด้านบนนะ แต่เราก็จะเห็นได้เลยว่ามีการใช้ golden section นะคะ ในการดึงองค์ประกอบภาพให้มีความได้สัดส่วนเท่าๆกันและ แต่ที่สำคัญเลยก็คือจุดเด่นของภาพเนี่ยอยู่ตรงบริเวณก้นหอยที่ลึกที่สุดนั่นเองนะคะ อ่า อย่างภาพนี้สองภาพนี้นะคะ ภาพด้านซ้ายด้านขวานะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามีลักษณะของการใช้ golden section บนใบหน้าของทารกนะคะ ทั้งสองคน ด้านบนนะคะ ก็เป็นด้านที่เราใช้ golden section บิดจากทางขวาไปทางซ้าย ส่วนด้านล่างนะคะ เราบิดจากทางด้านซ้ายมาด้านขวานะคะ ซึ่งถ้าเราอยากจะจัดการองค์ประกอบภาพนี้เนี่ย ก็ทำให้สัดส่วนภาพนี้เนี่ยดูสมดุลกันได้ด้วยเนาะ ในขณะเดียวกันด้านขวามือของครูนะคะ ด้านขวามือของครู เราจะเห็นว่าคลื่นน้ำอันนี้นะคะ เป็นภาพของญี่ปุ่นนะ เป็นภาพสีน้ำเงินนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าองค์ประกอบของแนวแกนคลื่นนะคะ เราจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นเส้นแกนโค้งเหมือนก้นหอยนะคะ ทำให้ภาพภาพนี้เนี่ยมีจุดสนใจไม่ใช่เพียงแค่คลื่นน้ำเท่านั้น เพียงแต่ว่าเราจะมองเลยลงมาอีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจินะคะ อยู่ในภาพด้วย อ่ะ อันนี้หลายๆคนคงจะเคยเห็นนะคะ คือโมนาลิซา ซึ่งโมนาลิซาเนี่ย ลีโอนาร์โด ดาวินชีนะคะ เป็นศิลปินระดับโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ในยุคนั้น เป็นผู้ที่คิดค้นนะคะ สัดส่วนองค์ประกอบในการดึงเอาอ่าในการดึงเอาสัดส่วนทองคำนะคะ มาใช้กับผลงานศิลปะได้อย่างดีทีเดียว อย่างภาพภาพนี้เราจะเห็นว่าด้านซ้ายนะคะ เป็นการดึงซูมใบหน้าของโมนาลิซานะคะ เข้ามาให้ใกล้ขึ้น เราก็จะเห็นการใช้สัดส่วน golden section นะคะ บริเวณใบหน้าด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันองค์ประกอบโดยรวมของภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าของโมนาลิซานะคะที่อยู่ด้านบน ในช่วงขององค์ประกอบหลังท่าทางลักษณะของผู้หญิงคนนี้ที่ยืนอยู่นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าการใช้ Golden Section นะคะทำให้ภาพภาพนี้ดูลักษณะแล้วมีความได้สัดส่วนที่สมดุลด้วย อ่า อันนี้เป็นการถ่ายภาพนะ การถ่ายภาพอันนี้นะคะ ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ มีการใช้ Golden Section แล้วก็เส้นแกนนะ เส้นแกนในการนำสายตากันเลย ด้านซ้ายเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงมากเลย เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราเห็นว่ามีการดึงดูดที่ก้นหอยลึกที่สุดนะคะ ก็คือบริเวณดวงตาของผู้หญิงเนาะ ในขณะเดียวกันภาพด้านขวานะคะ ด้านขวาเนี่ยก็มีการนำสายตานะคะ โดยการใช้เส้นของวัตถุต่างๆ เช่น เส้นของบนโต๊ะนะคะ เส้นเส้นของเส้นไม้ในบนโต๊ะนะคะ เส้นของส้อมและก็มีดนะคะ รวมถึงข้อศอกของคุณตานะคะ ที่เท้าคางอยู่ และด้านซ้ายของคุณตาก็คือหลอดในแก้วน้ำนั่นเองนะคะอันนี้ก็เหมือนกัน เป็นการใช้เส้นนำสายตาในการถ่ายภาพนะคะ อ่า อันนี้ก็ไม่ต่างกันเลย แต่ลักษณะของภาพภาพนี้รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้น เพราะเป็นการเอียงองศาของภาพนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นการเพิ่มเรื่องราวในภาพ โดยการใช้สัดส่วนทองคำนี่แหละ ทำให้เกิดภาพมีความสมดุลนะคะ ในจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง และจุดที่สามเนาะ จะทำให้ภาพภาพนี้นะคะ ไม่รู้สึกขาดตอนไปนะคะ อ่า และสำหรับสองภาพนี้นะคะ ครูแตงโมขออนุญาตยกตัวอย่างมาให้ดูว่าเราจะจัดการยังไงนะ อันนี้เนี่ยจะทำให้นักเรียนนะคะ เห็นถึงว่าเราจะสามารถถ่ายภาพภาพหนึ่งให้มีลักษณะได้สัดส่วนที่สมดุลกันได้หรือเปล่านะคะ อันดับแรกเลยเรานะคะ ลองแบ่งเส้นแกนนะคะ ให้ได้กดสามส่วนก่อนปึ๊บ อ่า อาจจะขีดไม่ค่อยตรงนะคะ อ่า ให้ได้กดสามส่วน ซึ่งจะมีขนาดเท่าๆกันกับภาพนะคะ อ่า ทีนี้เราจะเห็นพระเอกของภาพ ลองทายซิว่าอยู่ตรงไหน อ่า ก็คือขอนไม้นั่นเอง เป็นจุดตัดสองจุดนี้นะคะ เราก็จะให้ขอนไม้มานอนอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะให้ลักษณะของพระเอกของภาพเรานะคะ มีที่มาที่ไปแล้วก็เกิดจุดที่น่าดึงดูดมากขึ้นด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันสัดส่วนบนนะคะ ที่เรามองเห็นก็คือเป็นพื้นหลังของภูเขาเนาะ ส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนของน้ำ และส่วนที่สามเป็นส่วนของก้อนหินนะคะ ซึ่งสามส่วนนี้เนี่ย พอเราแบ่งสัดส่วนแล้ว เราก็จะเห็นแนวเส้นแกนทางนอนนะคะ ที่มีความสมดุลกัน ในขณะเดียวกันทางตั้งนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าภูเขานะคะ อยู่ในโซนนี้ อ่าสองฝั่งมีลักษณะเท่าๆกันเนาะ เป็นการนำใช้เส้นแกนของ แนวภูเขาในการนำสายตามาสู่ center ตรงกลางด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูทางด้านขวามือบ้าง ด้านขวามือนะคะ เราก็มีการแบ่งเส้นอ่าอันนี้ด้วยนะคะ เส้นกดสามส่วนปึ๊บนะคะ ซึ่งกดสามส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะคะ เราจะพบว่า ประธานนะคะจะอยู่แถวบริเวณนี้อ่าหนึ่งจุดนะคะ เราก็จะให้ประธานเป็นหลักเกิดเลยนะคะ ทีนี้ในจุดตรงนี้นะคะ เราจะเห็นจุดรองนะคะ ก็คือพระอาทิตย์ ซึ่งก็ยังอยู่ในแนวแกนของกริดนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ในจุดตัด จึงทำให้พระเอกของภาพนี้นะคะ ยังคงเป็นตัวเอกของบ้านหลังนี้อยู่ แต่ในขณะเดียวกัน เราจะเห็นได้ว่ามีการใช้นะคะ ใช้เส้นของท้องฟ้านะคะ นี่แบบนี้ เพื่อที่จะพุ่งเข้าสู่ตรงกลางนะ แล้วก็มีการใช้แนวเส้นข้างล่างด้วย เพราะว่าเป็นน้ำสะท้อนใช่ไหมคะ เราก็จะพบว่า องค์ประกอบโดยรวมของภาพนี้นะจริงๆแล้วอยู่บริเวณตรงกลางทั้งหมดเลยนะคะ แต่พระเอกของภาพก็ยังคงเป็นตัวบ้านนี้อยู่ดีนะคะ อ่ะ ถัดมา ทีนี้ในเรื่องของด้านซ้ายด้านขวา ภาพสองภาพนี้ให้อารมณ์ต่างกัน อารมณ์หนึ่งดูร้อนๆแล้วเพราะเป็นโทนร้อนใช่ไหมคะ ทางด้านซ้ายมือ ส่วนอีกอารมณ์หนึ่งก็ดูโพล้เพล้ดูเย็นๆหน่อยเพราะว่าเป็นโทนสีฟ้าโทนเย็นนะคะ เรามาดูกันว่าทางด้านซ้าย อ่า ทางด้านซ้าย เป็นหิมอ่าเป็นเราจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีบริเวณพื้นที่ตรงกลางนะคะ ที่โดดเด่นก็คือตัวอูฐนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลย และในขณะเดียวกันนะคะ เราก็ จะเห็นแนวแกนเส้นนะคะของ แนวภูเขา ที่เป็นทะเลทรายนะคะนำสายตาเราเข้าไปหาอูฐตรงกลาง ในขณะเดียวกันด้านบนนะคะ ก็จะมีการใช้ เส้นของ เส้นลงลวงบางๆนะคะ ของท้องฟ้าที่จะพุ่งเข้าสู่ตรงกลางทำให้ตัวอูฐนี้นะคะ ลักษณะโดดเด่นขึ้นได้ด้วย อ่าทีนี้ ในส่วนของภาพด้าน ขวามือของครูนะคะ เราจะเห็นได้ว่าอันนี้เนี่ยพระเอกของภาพก็คือตัว เรือลำนี้นะคะ เรือลำนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่น่าดึงดูดจริงๆแล้วภาพภาพนี้นะคะ จุดที่น่าสนใจมากกว่าคือพระอาทิตย์ตรงกลาง ซึ่งพระอาทิตย์ตรงกลางนะคะ ก็จะมีลำแสงที่พุ่งออกมาเนาะแบบนี้ เพราะว่าตกดินแล้วนะคะ แต่เรายังจะคง เห็นถึงความสำคัญของเรือลำนี้อยู่ก็เพราะว่าเราให้จุดสนใจของแสงนี้นะคะ น้อยน้อยกว่าตัววัตถุด้านหน้านะคะ ซึ่งวัตถุด้านหน้าเนี่ยเป็นเรืออยู่บริเวณใกล้ๆกันกับส่วนของเส้นแกนนี้เลยนะคะ อ่ะอยู่บริเวณตรงกลาง ซึ่งจะทำให้ภาพภาพนี้นะคะ ยังไงเรือก็ยังคงเป็นจุดศูนย์กลางของภาพอยู่ดี อ่า และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแตงโมก็ได้พูดถึงในเรื่องของการใช้สัดส่วนทองคำนะคะ การใช้ก้นหอย การใช้เส้นแกนเนี่ยก็คือเรื่องของสัดส่วนทองคำนะคะ ลงไปในรายละเอียดค่อนข้างที่จะให้เห็นถึง ตัวอย่างหลายๆตัวอย่างเลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรา เรื่องของธรรมชาติ เรื่องของ ร่างกายมนุษย์นะคะ เรื่องของสถาปัตยกรรม ซึ่งหลายๆคนนะคะ ถ้าได้ฟังตั้งแต่ต้นนะคะ ก็จะพบว่า สิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานะคะ มีสัดส่วนที่เหมาะสมชัดเจนมากๆเลย และวันนี้นะคะ การบ้าน อ่า การบ้าน คุณครูแตงโมก็อยากฝากนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกลองสังเกตสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านนอกบ้าน หรือสิ่งที่นักเรียนรักมากที่สุดนะคะ อาจจะมีตุ๊กตาหมีน้อย หรือจะมีหุ่นยนต์ตัวที่นักเรียนชอบมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะของสัดส่วนที่เหมาะสม อยู่ในนั้นด้วยนะคะ และวันนี้ไม่เพียงแต่แค่ขอให้ฝึกสังเกตนะคะ แต่ครูแตงโมจะให้เป็นการบ้าน ในการไปหาภาพหนึ่งภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพก็ได้ ถ้านักเรียนอยากจะลองจัดองค์ประกอบของภาพเองนะ ถ่ายภาพของภาพนะคะ มาหนึ่งภาพ หรือบางคน ไม่สะดวกถ่ายภาพนะคะ อาจจะไปหาดูจากในการ์ตูน ดูจากในหนังเรื่องที่เราชื่นชอบนะคะ อาจจะแคปหน้าจอนะคะ มาเนาะ เสร็จแล้วเราก็ทำการปริ้นนะคะ ทำการปริ้นออก ซึ่งพอเราปริ้นได้บนกระดาษขนาด เอ สี่ แล้วนะคะ เราก็จะมาทำตรงนี้กันค่ะ นี่